พาทัวร์รอบหอในมอนอ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็จะพาทุกคนไปชมบรรยากาศรอบๆหอในมอนอกันค่ะ ที่แรกที่เราจะพาไปนะคะ ก็คืออาคารขวัญเมืองซึ่งอยู่หน้าบริเวณหอใน มีกองกิจการนิสิตที่ให้บริการต่างๆ ได้แก่ ฝั่งตรงข้ามก็จะมี ในส่วนของโรงอาหารนะคะ ก็จะมีร้านค้าต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านข้าว ร้านน้ำ และร้านผลไม้ โดยราคานะคะก็จะมีตั้งแต่ 30 บาทจนถึง 60 บาท ในส่วนของร้านอาหารนะคะ ก็จะมีทั้งโซนด้านหน้าแล้วก็โซนด้านหลัง ที่โรงอาหารหอในมอนอนะคะ หมดปัญหาเรื่องการแย่งโต๊ะ เพราะว่าโต๊ะที่เนี่ยเยอะมากๆ แล้วที่สำคัญนะคะ บรรยากาศยามเย็นเนี่ยสวยสุดๆ สำหรับใครที่เป็นคนรักสุขภาพชอบออกกำลังกายนะคะ ด้านข้างของโรงอาหารก็จะมีเป็นสวนสาธารณะ แล้วก็มีสระค่ะไว้ให้เดินเล่นรอบๆได้ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศของวิวยามเย็นนะคะ ที่สระหอในมอนอค่ะ นอกจากนั้นนะคะในทุกๆเดือนเนี่ยทางหอในมอนอนะคะ ก็จะจัดกิจกรรมต่างๆ มากมายบริเวณลานเพลกราวด์ซึ่งจะอยู่ติดกับโรงอาหารแล้วก็สระหอในค่ะ บอกได้เลยนะคะว่าหอในมอนอเนี่ยมีกิจกรรมให้ทุกคนทำได้ไม่เบื่อเลยค่ะ